สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาชมทุ่งนา ท้ายหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ แหล่งเก็บน้ำไว้ทำการเกษตรนะครับ แล้วก็ไว้ ทำเป็นประปานะครับ ในของ หมู่บ้านประมาณ สี่ห้า หมู่บ้านนะครับ ที่ใช้แหล่งน้ำอันนี้นะครับ ก็ก่อนที่จะมาชมคลิปก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับเนาะ จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งก็หายไปนานพอสมควร นะครับ เนื่องด้วยไม่มีเวลา นะครับ ภารกิจเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาส เอาคลิปนะครับ เป็นทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน ให้ดูกันนะครับ ก็สิ่งที่เห็นนี่ก็คือทุ่งนานะครับ แล้วก็ เขาจะมองเห็นได้ว่าเขาเขียวนะครับ ด้านบนก็จะเป็นแหล่งเก็บน้ำนะครับ ไปทำการเกษตรนะครับ ฝนไม่ค่อยตกนะครับ ตกแต่ในหมู่บ้านแต่ในทุ่งนาเนี่ย น้ำไม่ค่อยมีมันจะมีเป็นบางแปลง บางแปลงก็มี เต็มบิ่ง เต็มแปลง บาง บางแปลงก็ มีแค่ ขอบมุมนานะครับ ฉะนั้นนะครับก็ยังรอฝนอยู่นะครับ ก็บางปีนี่ถ้าฝน ตกมาดีดีๆนี่ก็ถึงขั้นก็ท่วมก็มี บางปีนี่ก็ถึงขั้นแล้งไปเลยอย่างปีที่แล้วเราก็ ไปเจอแล้งนะครับ แต่ยังดีหน่อยช่วง เขาอุ้มท้อง ทำให้ฝนตกลงมาก็เลยเขาฟื้นนะครับ ปีนี้ เขาดีทุกๆคนนะครับ เขาดีทุกๆคน บางคนก็ได้ใส่ปุ๋ยไปแล้ว บางคนก็ยังรอน้ำฝนอยู่นะครับ น้ำที่เห็นอยู่นี่ก็ ยังไม่เต็มบึงนะครับ ยังไม่เต็มบึง นะครับ ถ้าฝนตกมา อีกสักระยะหนึ่งน้ำก็คงจะเต็มบึงแล้วก็คงจะไหล ลงคลองนะครับ ก็สามารถ สูบเขาไล่นาได้นะครับ บางคนเขาก็สูบไปแล้วนะครับ บางคนก็ น้ำในแปลงนาก็น้ำฝนนี่ก็เพียงพอ นะครับ นี่แหละครับก็คือเป็นบรรยากาศ ที่อยากจะ นำมาให้ดูนะครับ แหล่งน้ำแหล่งนี้ก็ สามารถ ทำมาหากินได้นะครับด้วยการ ทอดแหดักข่ายนะครับ ก็เป็น เป็นแหล่งน้ำถือว่าเป็นหัวใจหลักของ ชุมชนเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็จะมีคลองไหลไป ท้ายหมู่บ้านเพื่อ เขาประปานะครับ สำหรับเอาไว้ ใช้ ประโยชน์ต่างๆนะครับ น้ำถ้าน้ำเหลือ น้อยๆนะครับ น้ำจะค่อนข้างเค็มออกออกกลอยๆออกเค็มๆนะครับ ฉะนั้น ต้องรอให้น้ำฝนมาผสมน้ำถึงจะสามารถใช้ได้แบบดีมากนะครับ แต่ถ้าเกิดช่วงหน้าแล้งน้ำเหลือน้อยนี่น้ำจะค่อนข้างออกกร่อยนะครับ เวลาอาบน้ำก็จะเหนียวตัวนิดนึงนะครับ ก็รอฝนอย่างเดียวนะครับ เพื่อมาเติมน้ำให้กับบึงนะครับเขาเรียกว่าบึงละเลิงนะครับ คนแถวตำบลพะค่าเนี่ยจะรู้จักดีนะครับ หรือคนบ้านหนองมาบ้านมะค่าบ้านห้วยใหญ่บ้านห้วยน้อยนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะเอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะนำคลิปดีๆมานำเสนออีกนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจขอบคุณทุกๆ subscribe นะครับขอบคุณทุกๆแชร์นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ หวังว่าเราคงจะมีโอกาสนำคลิปดีๆแบบนี้มาเสนออีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ